For five hundred years, the Calradian Empire dominated the continent. Its armies scattered foes before them. The strongholds of proud tribes crumbled beneath its engines of war. From the forests of the north, and bring forth a new world from the ashes of the old.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับช่อง IMPEESA Channel กับโลกของ Mount and Blade สอง นะครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งใน อี พี ที่ สี่สิบสอง กันแล้วนะครับ หลังจาก อี พี ที่ผ่านมา ผมได้สาธิตวิธีการใช้การทูตนะครับ ในการที่จะขอเชิญตัวหลอดของฝั่งตรงข้ามนะครับ เข้ามาสู่ใน clan ของเรา ปัจจุบันนะครับหลอดนะครับ ของทีมข้าศึกนะครับ มาเป็นพวกเราเนี่ยก็เยอะพอสมควรนะครับเนี่ยนะครับ มีอยู่หลายตระกูลเลยทีเดียวนะครับ ที่เขายังไม่มีเมืองอะเนาะ พอดีผมก็เพิ่งไปเชิญเขามา แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็สามารถที่จะทำให้อาณาจักรของ คู่แข่งของเรานะครับ นั่นก็คือคูซาอินะครับ ได้ลดกำลังลงนะครับ ทหารที่มีตระกูลใหญ่ๆเขาได้ย้ายมาอยู่กับเรานะครับ ก็คิดว่านะครับ ตอนนี้ยังมี อีกเป้าหมายหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตระกูลที่เป็นรูปม้าตรงนี้นะครับ ผมจะ ทำการเชิญเขาอีกครั้งหนึ่งนะ เข้ามาเป็นพวกเราอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเห็นว่าตระกูลนี้นะครับ มันมีระดับห้า แล้วก็มี member อยู่เยอะมากเลยนะ อ่า แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเชิญเขานะครับ ผมก็จะขอแนะนำนิดหนึ่งนะ เรื่องของ skill เรื่องของการ เข้าไปเจรจานะครับ skill เนี้ยนะครับ เวลาที่เราทำการ เข้าไปคุยกับใครก็แล้วแต่นะครับ skill มันจะขึ้นมาเนาะ แต่เมื่อเราอะ อัพไม่ถึงแต้มที่เขากำหนดนะครับ เขาก็จะไม่เปิดฟังก์ชันนะครับให้เรานะ สังเกตไหมครับว่าตอนนี้คะแนนมันเต็มอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ นะ จริงๆแล้วมันควรจะได้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า แต่มันไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ระบบเกมน่ะเขาต้องให้เราเพิ่มค่าข้างหน้านี้ก่อนให้เป็นเจ็ดนะ โอ้โห ดูดิ อีกนิดเดียวนะครับ อีกคะแนนเดียวรอให้หลอดเต็มก็มันก็ยังช่วยไม่ได้นะครับ อ่ะ ผมก็จะใช้วิธีการนี้แหละครับ อ่ะ เรากด ให้มันเป็นเจ็ดไปซะ เนี่ย มันก็จะขึ้นตรงนี้เห็นไหม ไฟเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะสามารถที่จะอัพ skill ไปเจ็ด อ่า สองเจ็ดห้า ได้แล้วนะครับ ซึ่ง skill เนี้ยมันสำคัญมากนะ skill Immortal Charm เนี่ยมันจะเพิ่ม Influencer ให้เรานะ ค่าอิทธิพลเนี่ย ให้ห้า ห้าคะแนนต่อวันด้วยนะ แถมยังมี skill นี้ด้วยนะครับ เรื่องของ อ่า ความเป็นผู้นำนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ มา หลังจากที่เราอัพ skill เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถที่จะอัพไปจนถึงขั้นสุดยอดของ skill ได้แล้วนะครับ เราไปคุยกับลอร์ดคนนี้ดูนะ อ่า นี่
Well now, stranger,
คุยกับลอร์ดเขาดูนะ
peace to you.
ไม่รู้จะคุยได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้อง <laughs> ลุ้นเอาเนาะ อืม นี่เขาบอกว่าเขามีความเมตตา มีอะไร สี่สิบเก้า นี่กันละนะ อ่ะ โอ้โห ดีครับ ดีดี อีกอันนึงล่ะ โอ้ เก้าสิบ <laughs> สงสัยอยากอยู่กับเราครับ มา สงสัยเขาอยากอยู่กับเราอยู่แล้วล่ะครับ อืม นี่นะครับ ผมก็ได้คุยกับเขาละ เดี๋ยวขอดูซิว่าพี่เอาเท่าไหร่เนาะ เฮ้ย ทำไมมันเอาเยอะจังอะ โห เป็นล้านเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยว โอ้ ล้านหนึ่ง <laughs> ให้ตายเถอะ ต้องค่อยๆขยับนะ เดี๋ยวเราเปลืองเงินนะครับ อ่า หนึ่งแปดนะครับ ประมาณล้าน ประมาณล้านหนึ่งหมื่นนะครับ เนี่ย โอ้โห เอาสักกระเป๋าแห้งเลย ดีไหมเนาะ อืม อ่ะ เอาก็เอาครับป่ะ ดิวครับ นี่ เอาละครับ หลังจากที่เราทำการเชิญเขาแล้วนะครับ เราก็มาดูที่ skill ของเรานะ สังเกตไหมว่า skill ของเรามันเพิ่มขึ้นมาแล้วนะ นี่เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เราก็จะได้ skill Immortal Charm นะครับ skill นี้นะครับ มันก็จะเพิ่ม Influencer ให้เราต่อวันเลยนะครับ เป็น skill ที่หลายคนเฝ้าฝันถึงนะครับ ว่าจะได้มันนะครับ อิทธิพลต่อวันนะ ทักษะสูงกว่า สองร้อย นะครับ ได้อยู่แล้ว กดเลย นี่เราก็ได้ Immortal Charm แล้วนะครับ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรนะครับ ที่เหลือความเป็นผู้นำเราก็สั่งการบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ skill นี้เพิ่มนะ ตอนนี้เราปลดล็อกแล้วครับ มันต้องได้ ได้ตรงนี้ต้องเป็นเจ็ดเนาะ อืม คุณถึงจะไปขั้นสุดยอดได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันค้าขายก็เหมือนกัน ถ้าเกิดขายของบ่อยๆเนี่ย คุณจะไปถึงขั้นที่ซื้อเมืองได้เลยนะ เนี่ย skill ตัวนี้สำคัญมากเลยนะ แถวเนี้ย แถวรองสุดท้ายเนี่ยนะครับ ที่เหลือก็สบายๆครับ อยากเล่นอะไรก็เล่นไปนะ ไม่มีปัญหาเลยเลย ดาบนี่ก็ได้เนี่ย นี่ก็ได้ นี่นะ เพิ่มเข้าไปนะ เต็ม max ไปเลย ได้หมดครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เชิญหลอดมาแล้วนะผมจะลองดูอีกคนหนึ่งนะว่าตอนนี้ผมเห็นทหารเขาอยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่า เขาอยากจะอยู่กับเราด้วยหรือเปล่านะครับเนี่ยทหารขี่ม้าเนี่ยนะ อืมอ่ะลองลองไปคุยกับพี่เขาหน่อยแล้วกันนะขี่ม้าเนี่ย เนี่ยเขาเป็นใครไม่รู้นะตอนนี้เราเป็นพันธมิตรอยู่เราก็คุยได้ครับ
Yours is not a face I know.
นี่คน นี้นะคนนี้
What is your name, stranger?
อืม เราเป็นศัตรูกับเขาด้วยนะ ลบเก้าสิบแปดเลย อืมคุยกันนิดคงจะคุยกันไม่ได้ครับนะ เขาไม่ได้ชอบเรานะครับไปเถอะ
Oh.
กดก็ได้เนี่ยไม่เชื่อลองกดดูก็ได้ เนี่ยนะเขาไม่ชอบเราครับ เอ่อถ้าเกิดเขาไม่ชอบเราครับ มันก็ง่ายนิดเดียวเนาะเราก็แค่ทำการรวมพล แล้วก็บุกไบคาตันนะครับมา ผมจะทำการรวบรวมไพร่พลผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะจัดการเมือง ปาตาคันนี่แหละครับเปรี้ยวมานักหนาแล้วเปรี้ยวมาหลายศตวรรษนะครับมา ใครใครอยู่ใกล้ๆมาดิ แค่นี้ก็พอแล้วครับนะ ผมจะทำการแอบเปิดศึกกับอาซูไลอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ไปเลย นี่เจ็ดร้อยพอไหมนะ โอ้โหเขามีแปดร้อยครับ ไม่เป็นไรเรารอไปก่อนเอาละครับผมจะแอบเข้าไปทำการ ขอซื้อของจากเมืองบันตาคันก่อนนะ มา เอาละเตรียมตัวละ <laughs> เออ มันจะโดนเราล่ออีกแล้วนะครับเมืองนี้ นี่ซื้อให้หมดซื้อให้หมดอย่าอย่าสนลูกใคร หมด นะครับไม่มีข้าวไม่มีน้ำแล้วเมืองนี้เดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็ไปแล้วจะเหลืออะไรล่ะครับมา เดี๋ยว จงเป็นชนวนซะ เรียบร้อย ปล้นตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะแอบจัดการไอ้เจ้า นี่เลยโจมตีไปเลยนะครับ จัดการชาวนาซะ โอ้โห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 นี่อะไรเนี่ยอีปิซ่า เอาละครับคุณผู้ชมครับขณะนี้ผมก็ทำการยึดเมือง บันตาคันได้แล้วนะครับอ่าเอามาเป็นของเราแล้วนะมาปัจจุบันเนี่ยเนาะ ขณะนี้นะครับหลังจากที่ผมเปิดศึกกับคูซาอินะครับรู้สึกว่าตอนนี้นะครับเมืองเนี่ยหลายเมือง สองสาม เมืองที่ถูกล้อมไปแล้วนะครับ สองสาม ที่แล้ว เดี๋ยวผมจะเข้าไปปราบกลุ่มก่อกบฏนะครับดีที่มาล้อมเมืองผมทั้งหมดเนี่ยนะ ล้อมทีสี่เมืองเลยก็ไม่ธรรมดาในพวกนี้นะ ก็แสดงว่าเขาก็เตรียมสภาพกำลังครับไว้ห้ำหั่นเราอยู่เหมือนกันนะครับเท่าที่ดูแล้ว ผมจะเปลี่ยนแปลงการ ต่อสู้นะครับจะยกระดับความรุนแรงนะครับในการปะทะกันกับ ทีมคูซาอินะครับ ก็คือจาก balance นะครับเป็นหยาบคายนะเป็นแบบ รุนแรงนะเพราะว่าผมจะให้หลอดผมเนี่ยไล่เข้าไปต่อตีนะครับพวก ที่มาลุกรานเรานะครับเฉพาะทีมนี้นะ แต่ทีมอื่นก็คงจะเป็นตั้งรับนะครับตั้งรับไว้ก่อนนะไม่ต้องไปบู๊กับเขานะครับสองอาณาอาณาจักรนี้ปล่อยไปก่อน ยกเว้นคูซาอินะครับ ไป เปลี่ยนอย่างนี้เลยนะครับ รู้สึกว่าเราจะมี skill ใหม่เข้ามานะครับ skill ของเรานะจำได้ไหมว่าเราได้ skill เทพมาอีกอันแล้วหลังจากที่เราบัญชาการทัพนะครับ skill นี้เขาก็จะเพิ่มเรื่องของ party size เรานะครับ หนึ่งคะแนนต่อ ความเป็นผู้นำของเรานะครับ อันข้างบนนะครับเขาก็จะบอกว่ารายได้ภาษีศุลกากรนะครับภาษีนำเข้านั่นแหละเนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ ในการตั้งถิ่นฐานที่ควบคุมหักค่าจ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างการ รอการตั้งถิ่นฐานนะครับ ส่วนอันข้างล่างนะครับเขาก็จะบอกว่า อัตราการผลิตในเวิร์กช็อปนะครับลบค่าจ้างทหารในปาร์ตี้โอ้เอาข้างล่างดีกว่านะครับนี่ลบค่าจ้างทหารด้วยนะ โอเคสวยงามตามท้องเรื่องนะครับกดโอเคไป ผมจะทำการเข้าไปช่วยเมืองผมก่อนนะช่วยลูกน้องผมก่อนไป โอ้โหเจ็ดร้อย <laughs> มันมาเจ็ดร้อยเว้ย เจ็ดร้อยเหรอเจ็ดร้อยเหรอ ฮะ ช่วยสิครับป้องกันเมืองครับไปแอตแทก นั่นแหละนะจะเหลืออะไรล่ะครับ ตอนนี้ลูกธนูเรามีสี่สิบหกดอกแล้วนะ หลังจากที่เราเอาหอกทิ้งไป แหลมไปเออมัน บังเรานะมันยาวไป ครับระหว่างนี้เราก็รอครับ รอให้กองทัพเราจัดการให้มันเรียบร้อยนะฮะ ไป โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่อง รอไป สู้ตายเลยนะ <laughs> นี่ นี่ สู้ตายครับ มันสู้ตาย เข้ามาทางนี้ด้วย โอ้โห ยิงครับ จะไปไหนอะกลับบ้านสิ ไปไหนแล้ววิ่งกลับบ้านแล้วนะ ไป ยิงไว้ โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับ กลับบ้านแล้ว <laughs> เล็งเข้าไป นี่ เล็งเข้าไป นี่ เป็นอีกครั้งหนึ่งครับ ที่เราป้องกันเมืองได้ครับ ไป มานี่ แกเป็นนักโทษแล้ว โอ้โห แกเป็นหัวหน้าเผ่าได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่เว้ย มานี่ แกเป็นนักโทษ ไม้หมด นั่นแหละ นักโทษ นี่ ป่ะไป ต่อครับ ไปช่วยลูกน้องต่อครับ นี่ โอ้โห มาบุกบึงมาเคฟอีกต่างหาก ไป เดี๋ยวนะ มันร้อยเท่าไหร่ ร้อยสามสิบ เดี๋ยว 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 ไอ้ห้าร้อยมานี่ มา นี่ ป้องกันนี่ครับ โจมตีแคมป์มาเลย ไอ้ป้องกันก่อน ป้องกันก่อน เราไม่ประมาทนะครับ เอ้า เดี๋ยว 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 งั้นขายเฉลยก่อนแล้วกันอะ <laughs> เออ ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เจ้าจะหนีไปอย่างนี้ไม่ไหวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอขายของก่อน โอเค เอาละ จะมาแบบนี้ไม่ได้นะ จะมาแบบนี้ไม่ได้ <laughs> โอ้โห ทีนี้แหละ งามงดและหยดย้อยแล้วครับ มันสู้กับลูกน้องเราครับเนี่ย โอ้โห มา ครับ กองทัพ สองพัน เจอ หนึ่งพัน ครับ ไป บุกไป อือหือ ศึกนี้สนุกแล้วครับมา มันหยดติ๋งแหละงานนี้ โอเค ฆ่ามัน ฆ่ามันเข้าไป อย่ากลัว มา ถึงเวลาละ ที่มันจะต้องสู้กันอย่างเอาเป็นตายนะครับ คูซาอิเนี่ยถ้าเกิดรอบนี้นี่ถึงกับสิ้นชาติเลยทีเดียว มั่นใจนะครับ โอ้โหแต่ธงนะมันแบบ ผมคงจะต้อง อี พี ใกล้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  คือ อี พี ที่ ใกล้แล้วล่ะครับที่ผมจะจัดทำเอ่อ อี พี ที่ทำเกี่ยวกับการเปลี่ยนสีธงนะครับ เออ นะไป ลุยครับ อยู่ไหนเนี่ยมันไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ย โอ้โห โอ้โห ชุดมันเหมือนกันด้วยเนี่ยอ้าวล่วงเอาเพื่อนเราล่วง เวรละ บนหัวเลย เล็งไอ้คนที่มันโล่สี โอ้โห ทหารเรานี่อย่างโหดเลยนะเนี่ย ทำไมม้ามันร่วงเยอะจังเลยอ่ะ เอ๊ะทำไมมันลงม้าวะ ผมสั่งให้ทหารผมลงม้าเหรอ ไม่ใช่นะ อืม ไม่เป็นไร บุกก็บุก ไม่ยากเลย สงสัยผมสั่งให้ทหารผมลงม้าเหรอครับเนี่ยดูดิ ทหารลงม้าเพียบเลย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงอยู่นี่กันโอ้โห นี่อยู่นี่กันเอายิงเข้าไป มันต้องโดนสักคนระวังหน้ามันต้องโดนสักคนระวังหน้า เออ โดนสักคนเหรอวะ โดนต้องโดนสักคนเหรอวะ นั่นแหละลุยเข้าไป นี่ ป๊าบป๊าบเฮ้ยโห เฮ้ยฆ่าเพื่อนแกฆ่าเหรอ จัดการเพื่อนข้าเหรอโอ้ย โอ้ยเอ็นโอ้ยมันยิงไม่ไม่ตายเว้ยมันแรงยัง มันแข็งยังวะ ยิงมาไป หลุมมันไป นี่ นี่อย่าเหลืออะไรล่ะ อะไรล่ะนี่นี่ สับสับไม่เลี้ยง สับไม่เลี้ยง จัดการไป นี่ไงนี่ไงหน้าหงาย หน้าหงายมา อืมมา หน้าหงายหน้าหงายหนึ่งคนแล้วมา เอ็งเอาไงเอ็งเอาไง หน้าหงายหน้าหงายล่วงม้าไป หน้าหงายหน้าหงายตกไปมา อะไรอีกวะ ไอ้นั่นเปรี้ยวอย่างวะ นั่นแหละ นั่นแหละดูมันเขาโอ้โหไม่ จัดการให้หมด อือหืออุ้ยเอาล้มล้มเอาล้มเอาชิบหายแล้วเอาเอาเอาตาย ตายจริงๆด้วย ไปไหนก็ไม่รู้ละ เฮ้ย อ่ะนี่กันจะได้เร่งเวลาหน่อย โอ้โห เราชนะจนได้นะครับ กองทัพเรา บ้า ใครเสียชีวิต นาเดีย นาเดียไหนอะ นาเดียเสียชีวิตในสนามรบ นาเดียไหนวะ แกเป็นนักโทษข้าแล้ว นาเดียเหรอ กดดูหน่อยซิว่านาเดียคนไหนอะ ลอร์ดนาเดีย นาเดีย โห คนฝั่งเราครับ เสียชีวิตครับ อือหือ โอ้โห อายุห้าสิบ ไม่น่าเลยนะครับ หลอดของเราเสียชีวิตหนึ่งนายครับ ผมคงจะต้องให้ พี่คนนี้นั่นแหละนะ เป็น ให้เป็นขวัญและกำลังใจเขานะครับ เนี่ย ให้เขาไปก่อนเนาะ เอา เอาไป เพิ่งจ้างมา เอาไปพี่ ให้ไปก่อนเลย ปลอบขวัญนะครับ ลูกสาวตาย ไป ไปครับ เราจะเดินทางต่อครับ ไป ไปเมืองซาโลเนียนะครับ เอ้ย วัสตัมนะครับ โอ้ ปราสาทคอสเนีย เป็นของใคร ปราสาทคอสเนียอยู่ที่โอนีลา เป็นเมืองการค้าอยู่ใกล้ๆกับโอนีลา อ่า ให้พี่คนนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ ไปไปไป เอาละครับคุณผู้ชมครับ ขณะนี้ ตอนนี้แผ่นดินได้ลุกเป็นไฟอีกครั้งแล้วนะครับ หลังจากที่สงบศึกมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้หลอดของผมเนี่ยต่างก็ ตั้งกองกำลังนะครับเนี่ย สามกองนะครับ <laughs> หลายกองอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย สามสี่กองนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปยึดปราสาทต่างๆนะครับ ของ อ่า ทาง อาณาจักรคูซาอินะครับ แล้วก็ปราสาทวัสดัมนะครับ ก็ถูกล้อมนะครับ คิดว่าเดี๋ยวเราก็คงจะต้องไปช่วยเขาอยู่ดีนะครับ สาเหตุก็มาจากการที่ผมประกาศสงคราม และก็มีการยกระดับนะครับ ความรุนแรงของสงครามมากขึ้นนะครับ ทำให้กองทัพหลอดของเราเนี่ยต่างลุกฮือนะฮะ เข้าไปจัดการกับข้าศึกนะครับ ตามภาพที่ท่านเห็นเนี่ยตอนนี้อ่ะเมืองอ่ะมันอาจจะเป็นชื่อของเรานะครับ แต่ถ้าเกิดเราซูมลงไปลึกๆแล้วนะครับ สังเกตไหมครับว่ามันจะมีปราสาทเล็กปราสาทน้อยนะครับ ที่เรายังไม่ได้ยึดครองนะครับเนี่ย มันยังก็ยังเป็นปราสาทที่คอยแบบเหมือนเป็นหอกข้างแคร่สำหรับอาณาจักรเราอยู่นะครับเนี่ย นะ ซึ่ง เราเนี่ยก็ต้องจัดการปราสาทเหล่านี้แหละให้เบ็ดเสร็จนะครับ พื้นที่แห่งนี้ก็จะเป็นของเราโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย นะครับ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้เราก็เดินทางมาพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยว ยังไงเรามาว่ากันต่อใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมมาถึงช่วงเวลานี้นะครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ